โอ้ยังมากเลย โอ้ โอ้ ลุกปลาไหลลุกปลาไหลไปสามของ พบพรปากิน
สามกล่องเลย
โอ้โห
นั่นดีใครเนาะส่งมาให้
คืออะไรเนาะนี่เนาะจงอะไรมาให้เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวดูดู ดูดูสามกล่องเลย
สงสัยที่ส่งมาให้กินทั้งครอบครัว
ของไหนมาก็ได้กินหมดครอบครัวทุกครอบครัวทุกคนนั่นแหละ
ใครคนส่งมาไปเจอเด้อ
เดี๋ยว
ชื่อชื่อน่าจะอยู่ในกล่องนะ
ไม่มีหรอก ใครส่งมาวะ
คุณ พบพร
โอ้ยสับปะรด
โอ้ โอ้ยสับปะรดเขาเรียกเขาอะไรที่เนี่ยหวานหวานอร่อยๆน่ะเขาเรียกอะไรนะนี่รู้รู้ใครเออนี่หรอวะ
โอ้จากกินให้อิ่ม
กินให้อิ่ม
นอนให้อุ่น
นอนให้อุ่นรักนะคะ
รัก
สับปะไอรัก
สอโลปอ
รักสอรปโอ
ศิลปิน
โอ้ศิลปิน
ฮะ โอ้น้องสมโอเป๋ให้ย่าศิลปิน
นะ
รักครอบครัว
ศิลปิน
ศิลปินรัก ศิลปิน
รักเอฟ ซี ศิลปิน
โอ้อ่านไม่ออกเลยญาติตัวอังกฤษเนาะคิดถึงใจจะขาด
ดัง
ดัง
ปุด
<laughs> อะไรดังปุดปุดที่ไหน
จ้า
โอ้ ไม่พูดให้จำ ไม่พูดให้จำแต่กำ
อืม แต่ทำ
เออแต่ทำให้ดู
มาเดี๋ยวนั่งออกจากอะไร
จาก
เดี๋ยวไหน
จากนอง
น้อง น้องอลิรัตน์นะโฟโมดอ้าว
อ่าโฟโมส ปิยนุช
ปิยนุช
มันธนา
มันธนา
มัทนา
วาน
หวาน
กมลรัตน์
กมลรัตน์
พลอย
พลอย
อะไรเนี่ยสโบ
เอวิสุตา
เอ
เอ เอ
เอ้าเอ
พี่เอ พี่เอวิสตา
โอ้ย ขอโทษนะจ้าตาไม่ดีไม่ได้ใส่แว่นเนาะสี
นี่แหละ
นี่แหละนี่ละนี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละ
เมตตา
เมตตากินอุบล เทพปัญฮะ
อุอ่าอู
โอ้
เทพบัญชา
เทพบัญชา บิว นิว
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 แล้วก็
ว่าอ่านผิดอ่านถูก
อ้ำหมาน้อย
อ้ำหมาน้อย ฝนทิพย์
คน แล้วก็อะไร
อะไรนี่ บู้
นุจรีนี่
บูนุจรี โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่น่ารักมากเลยเนาะ
ลูกๆทุกคนขอให้เจริญเจริญร่ำรวยกันทุกคนเด้อลูกเด้อ นี่น่ารักจริงๆเนาะทุกคนเลยน่ะ แฟนคลับที่แท้จริงเลยนี่นี่น่ารักทุกคนเลย
ส่งสับปะรดมาให้ตั้งสามกล่อง
ส่งสับปะรดสามลังสามกล่องเลยน่ะ
ลังใหญ่ๆ
กินหมดครอบครัวเลยน่ะ
ดูดิ
เขาเรียกสับปะรดอะไรนะที่อร่อยที่
ทั้งเหนือนะแม่เนาะมันหวานนะเกียรติเขาเรียกถ้าเขาเรียกสับปะรดอะไร
อืม สับปะรดอะไรมันลืมชื่อ ที่
น้อยๆน่ะ
อาลาซื้อให้พวกเองกินน่ะ
อืมนั่นดิ
อะไรนะจ้ะ
แต่ลูกเล็ก
แบ่งให้ลูกๆแต่สี่คนเลยจ้ะแฟนคลับแฟนเพลงส่งมาให้ทุกคนเลยเนี่ยโอ้ยน่ารัก
นะหนูอ่านให้
อ่ะ หลายคนเลย
คุณหน่องอารีรัตน์
ขอบคุณทุกคนเลย
คุณโฟมด คุณปริยานุช คุณมนทนา
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
คุณหวานกมลรัตน์ คุณพลอย
นู่นน่ะ น่ารักเจ
คุณเอวิสุตรา
น
สีนี่แหละ เมตตากลิ่นอุบล อูเทพบัญชา
นู่นน่ะ
นิวนินิว
อืม
อ้ำหมาน้อย ฝนทิพย์ หนูนุจร
อื
ี
มน่ารักทุกคนเลยส่งของมาให้ครอบครัวนี่ได้กินตลอดเลยส่งอะไรมาก็ได้กินหมดทุกคนเลยหมดครอบครัวเอาไหลกับคืนเนาะเอาอ่าแบ่งกันกินลูกหลานหลายเขาซื้อมาให้เยอะเถอะนางเอ้ยน่ารักแต่เถอะเนาะ
จ้า
อืมน่ารักจริงๆเลย หวานเจนอร่อยเจน
นี่ <laughs>
อื ม
เมื่อกี้แอบปอกแล้วเนาะ
ใช่แอบปอกชิมแล้วหวานอร่อย
ชิมดู
หวานกรอบเลย
<laughs>
<laughs> อร่อยมาก
ใส่เต็มๆไปเลยแม่
เดี๋ยวใส่เต็มเลยนี่
อืม เดี๋ยวถุง
กลัวมันจีไม่คบกันต้องใส่ดูก่อนไง
อู้อย่างหลายอะอย่างมากเลย
อย่างมาก อืม
อ่า พี่นางเดี๋ยวมารับเด้อ
อืมอืม
ยายยวนแบ่งให้ครบทุกหลังเลย
ทุกทุกหลังนั่นเดียวอืมแต่กินทั่วนนาเดี๋ยวทุกคนนั่นเดียว
อย่างมากเลยนี่ยายเนาะ
อย่างมากสามลังเลยลูกมันก็มากเดียว
หน้าแกงเนาะ
แกงได้เหรอพูแลนะ
เนี่ย หน้าแกงสับปะรดเนี่ย
เลี้ยงได้ เลี้ยงได้เหมือนกันล่ะลูก
ถ้าถุงไม่พอใส่เพิ่มได้นะแม่
สี่ถุงพอทำไมที่ไม่พอวะอืมอร่อยเจนหวานกลมกล่อมกรอบเลย
เนี่ย
ได้เยอะเนาะแม่เนาะ
ได้เยอะไหมลูก
โหให้เยอะมากเลยอ่ะเดอะแก๊ง
ใช่ แกล้งอะไรนะแกล้งแกล้ง
แก๊งหอบหิ้ว
แกล้งหอบคิ้วโอ้ยน่ารักจะตาย อืม อืม
มารับสับปะรดหน่อยเร็วคนละครัวครัวละถุงครัวละถุง
อ้าวแม่ยิ
ป้าครัวหนูนี่อย่างมากขอบคุณจ้า
้มขวดสองขวดละสองถุง
อันนี้ก็เหลือของพี่น้อยของ
ไอ้พี่น้องพี่หมวยน้องพี่แจน อืมขอบคุณทุกคนด้วยจ้าที่ส่งมาให้แม่ให้ลูกให้หลานกินขอให้ทุกคนจงร่ำรวยด้วยจ้ามีแต่ความสุขความเจริญทุกคนเลยแม่อ่านชื่อแล้วแต่ว่าตอนนี้แม่จำชื่อไม่ได้หรอก หลายคนเลยแฟนเขานั่นแหละแฟนกลุ่มหอบหิ้วเนาะ
เออแก๊งหอบ
จ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย